The world on this day.
สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยเก้า ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงแล่นเรือใบจากหัวหินไปสัตหีบสำเร็จ ทราบกันเป็นอย่างดีว่าพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงสนพระราชหฤทัยกีฬาเรือใบเป็นพิเศษ นอกจากพระอัจฉริยภาพในการต่อเรือใบด้วยพระองค์เอง ซึ่งเรือใบฝีพระหัตถ์ลำแรกที่ทรงต่อเป็นเรือประเภท Enterprise พระราชทานชื่อเรือว่าราชประแตน ทรงต่อเรือโอเคลำแรกชื่อนวฤกษ์ ทั้งยังทรงออกแบบเรือใบขึ้นอีกประเภทหนึ่งพระราชทานชื่อว่าเรือมด ซึ่งได้ทรงจดลิขสิทธิ์ที่ประเทศอังกฤษ เป็นประเภท International Moth Class นอกจากนี้พระองค์ยังทรงมีพระอัจฉริยภาพในการแข่งขันเรือใบอีกด้วย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรได้ทรงลงแข่งเรือใบในกีฬาแหลมทองครั้งที่สี่ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ จนได้รับชัยชนะเหรียญทอง ร่วมกับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าหญิงอุบลรัตนราชกัญญา ไม่เพียงแค่นั้น ประวัติศาสตร์วงการกีฬาไทยยังต้องจารึกไว้ด้วยว่า เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรทรงเรือใบ ฝีพระหัตถ์ประเภทโอเค ขนาด สิบสาม ฟุตชื่อ เวคา จากวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ไปยังฐานของนาวิกโยธินที่สัตหีบ จังหวัดชลบุรี ซึ่งมีระยะทาง หกสิบ ไมล์ทะเล เพียงลำพังพระองค์เดียว โดยจำกัดเรือตามเสด็จแค่สามลำเท่านั้น คือ เรือของหม่อมเจ้าพีเสด็จรัชนี เรือของพระองค์เจ้าพีรพงษ์ภานุเดช และเรือของพลเรือโทสนองนิสาลักษณ์ ทั้งนี้เป็นพระปรีชาสามารถอย่างยอดเยี่ยม เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ กองทัพเรือจึงได้ขอพระราชทานพระมหากรุณา ให้ทรงลงพระปรมาภิไธยไว้เป็นสิริมงคล และเพื่อเป็นเกียรติแก่กองทัพเรือสืบไป พระองค์ได้ทรงลงพระปรมาภิไธยบนแผ่นจารึกว่า ณ ที่นี้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช จอมทัพไทย ได้ทรงเรือใบขนาด สิบสาม ฟุตด้วยพระองค์เอง พระองค์เดียวจากหัวหินมาถึงสัตหีบ เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า เริ่มเวลา แปดนาฬิกายี่สิบแปดนาที ถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาที
The world on this day. This is the independence concept of Thai Post newspaper.